ษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด วันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการครับ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์ลาก เป็นสาลี่ลากครับ ตัวใหญ่ เป็นช่วงล่างของ6ล้อครับ ฝั่งละ2ล้อเป็น4ล้อ คงทนแข็งแรงถาวรแน่นอนครับ พร้อมใช้ สินค้าใหม่ของทางร้านครับ เนี่ยมีบันไดขึ้นด้วยครับ เปิดได้3ด้านครับ เปิดได้3ด้าน ฝั่งละ2ล้อ มาดูสเปคครับ กว้าง1.80 เมตร ยาว3.20 เมตรครับ สูง1.20 เมตร สำหรับราคาตัวนี้อยู่ที่ 49,500 บาทครับ 49,500 บาท เปิดได้3ด้าน สาลี่ลากตัวใหญ่ครับ ใหม่ล่าสุดจากทางร้าน ช่วงล่างมันของ6ล้อครับ เปิดได้3ด้าน ฝั่งละ2ล้อเป็น4ล้อ ล้อคู่ นี่ ช่วงล่างแข็งแรงครับ ราคา 49,500 บาทครับ 49,500 บาท สเปคก็ กว้าง1.80 เมตรครับ ยาว3.20 เมตร สูง1.20 เมตร เปิดได้3ด้าน ล้อคู่ของ6ล้อครับ สาลี่ลาก สวยๆ 49,500 บาทครับ ภูมิใจนำเสนอกับสินค้าตัวใหม่ของทางบริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด ตั้งอยู่ที่ 608 หมู่ 1 บ้านวาปี ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ มาพร้อมกับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กครับ แบบดัมเปิดได้3ด้าน ดัมได้เหมือนกัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 33,500 บาทครับ 33,500 บาท เป็นช่วงล่างของกระบะครับ เผากระบะ นี่ครับ 062-495-5957 ครับ 062-258-2525 บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยน ที่เทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ฝากไว้สำหรับท่านกำลังมองหารถใช้งานหรือว่าจะซื้อจะขายเองเราก็ให้ราคาพิเศษครับ ฝั่งนี้ก็มี เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวตัวนี้105ครับ105 108ขึ้นได้ครับ108ตัวนั้นเป็นของ9570นะครับ สอบถามมาได้สนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้ครับขายสดเท่านั้นนะครับช่วงนี้ขายสดเท่านั้น